โลกนี้ไม่มีอะไรแน่ ผันแปรเรื่อยไป ลำบากยากใจไม่วายเว้นวัน <laughs> สวัสดีครับพี่น้องแฟนๆ ขวัญใจชาวทุ่งและก็ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ พ้อกันช่วงเช้าๆ เนาะ มาพร้อมกับเสียงเพลงวอนวอน แสดงว่ามื้อนี้อารมณ์ดีว่าซะ <laughs> นะครับ พ้อพี่พ้อน้องคือเก่านะครับพี่น้องนะครับ มื้อนี้นำสาระน่ารู้มาฝากพี่ฝากน้องเกี่ยวกับดินและกับปุ๋ยนะครับ โดยเฉพาะพี่น้องที่หันมาทำเกษตรอินทรีย์ ก็คือเกษตรที่ใช้แต่ปุ๋ยอินทรีย์ล้วนๆ นะครับพี่น้องนะครับ แล้วบัดนี้พี่น้องพบปัญหานะครับ เมื่อหันมาทำเกษตรอินทรีย์ ปัญหาที่พี่น้องพบก็คือผลหมากรากไม้บ่ค่อยออกหมากออกผล บ่ค่อยติดดอกออกผลนะครับ ทั้งที่ใส่ปุ๋ยหลายนะครับ ปุ๋ยที่พี่น้องเฮาใส่ส่วนใหญ่จะเป็นปุ๋ยหมักกับปุ๋ยคอกนะครับ ปุ๋ยหมัก ปุ๋ยคอก ปุ๋ยคอกก็หลักๆ ก็อาจจะเป็นมูลงัวนะครับ มูลงัว มูลควาย มูลไก่ก็แล้วแต่นะครับพี่น้องนะครับ ปัญหาก็คือมันบ่ค่อยออกดอก หรือออกก็ออกหน่อยว่าซั่นเด้อนะครับพี่น้อง ลางเทื่อออกมาแล้ว ดอกหล่นไปนะครับ กลายเป็นใบอ่อนก็มีขึ้นมาแทน มันเป็นนำหยังล่ะ จะแก้จั่งใดว่าซั่นนะครับพี่น้องนะครับ จริงๆ นะครับ การใช้ปุ๋ยอินทรีย์กับไม้ผลนะครับพี่น้อง มันต้องใส่ให้เป็นจังหวะ ต้องใส่ให้ถืกจังหวะ ถืกช่วงเขาเด้นะครับ ต้องใส่ ต้องเบิ่ง <coughs> บ่แม่นว่าเป็นปุ๋ยแล้วตำใส่ตำใส่เด้ ผู้บางคนปุ๋ยบ่อึดขนใส่ แต่ว่าหมากก็บ่ค่อยได้ โดยเฉพาะพี่น้องที่ปลูกหมากนาวนะครับพี่น้อง ส่วนมากเขาจะเอิ้นว่าลักษณะว่าบ้าใบ โอ้ย ต้นนี่งาม ใบงามเต็มอยู่ แต่ว่าหมากบ่มี ว่าซั่น มีแต่ใบลูกเดียว <laughs> หมากสามหน่วยคอรอ หล่นถิ่มซ้ำนะครับ เนื่องจากว่าปุ๋ยคอกที่เฮาใส่นะครับ ปุ๋ยคอก ปุ๋ยอินทรีย์ส่วนใหญ่แล้วจะมีธาตุไนโตรเจนเป็นหลักนะครับพี่น้องนะครับ จะมีไนโตรเจนเป็นหลักนะครับ ไนโตรเจนนี่เฮ็ดหยังล่ะ ไนโตรเจนก็คือสร้างใบนะครับ เฮ็ดให้ใบเจริญเติบโตงอกงาม ผลิตใบว่าเถอะนะครับ เป็นหลักเลยนะครับพี่น้อง ไนโตรเจนจะทำให้ใบงามนะครับ เมื่อพี่น้องใส่ปุ๋ยคอกที่มีไนโตรเจนสูงๆ หรือมีไนโตรเจนหลายๆ แล้วก็ใส่ในปริมาณหลาย จะเฮ็ดให้พืชได้รับไนโตรเจนหลายเกินไป แทนที่จะเป็นใบ แทนที่จะออกดอกออกหยังกะแตกใบแทนนะครับพี่น้องนะครับ การแก้ปัญหานะครับพี่น้อง เฮาต้องฮู้หลักการ ฮู้วิธีการใส่ปุ๋ยอินทรีย์หรือปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกว่าเฮาสิใส่ช่วงใดนะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องเบิ่งหมากเบิ่งดอกเบิ่งผลมานำเนาะนะครับ <coughs> นะครับ เขาบอกอยู่ว่า ถ้าเจอลักษณะแบบนี้นะครับ ให้เบาๆ มือเรื่องปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักลงไป เช่น หนึ่งนะครับ ก่อนที่ต้นไม้จะออกดอก 1 ถึง 2 เดือนนะครับ เขาอยากให้งด บ่แม่นให้งดดอก ให้เบาๆ มือลงไปนะครับ อยากให้เสริมปุ๋ยตัวอื่น เนื่องจากว่าก่อนที่ต้นไม้จะออกดอกเดือนถึง 2 เดือนนี่นะครับ จะเป็นช่วงที่เขาสะสมธาตุอาหาร เพื่อเฮ็ดให้แตกตาดอกนะครับ และก็ธาตุอาหารที่จะเฮ็ดให้พืชแตกตาดอกได้ดีนั่นก็คือธาตุฟอสฟอรัสกับโพแทสเซียมนะครับพี่น้อง แต่ปรากฏว่าปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกที่พี่น้องเฮาใส่ส่วนใหญ่แล้ว ฟอสฟอรัสกับโพแทสเซียมจะบ่หลายนะครับพี่น้อง ถ้าบ่รังเกียจ <laughs> นะครับ ก็ควรจะเสริมด้วยปุ๋ยเคมีบ้างนะครับ ที่มีธาตุฟอสฟอรัสนะครับ หรือผู้บางท่านก็หัวเด็ดตีนขาดนะ อย่ามาให้ได้ยินเด้อเคมีนี่ว่าซั่นนะครับ เฮาก็หาปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกที่มีธาตุฟอสฟอรัสเป็นองค์ประกอบอยู่ อย่างเช่น ปุ๋ยหมักจากผักตบชวา หรือปุ๋ยหมักจากขี้ไก่นะครับ มูลไก่ มูลนกกระทา มูลค้างคาวนะครับ ซุมนี้จะมีธาตุฟอสฟอรัสค่อนข้างสูงนะครับ ก็เอามาใส่ได้นะครับพี่น้อง ใส่ได้นะครับ ก่อนที่ไม้จะออกดอก 1 ถึง 2 เดือนนี่นะครับพี่น้องนะครับ แต่ทางที่ดี เฮาบ่ควรแบ่งชั้นวรรณะ บ่ควรแยกชนชั้นนะครับ เสริมด้วยปุ๋ยสูตร 15 15 15 นำก็ยิ่งจะดีนะครับ จะส่งผลให้ตาดอกสมบูรณ์ยิ่งขึ้นนะครับ ตาดอกสมบูรณ์ยิ่งขึ้นนะครับพี่น้องนะครับ มีแคลเซียมโบรอนเสริมเข้าไปนำ ก็ยิ่งจะเฮ็ดให้ออกดอกออกผลดีขึ้นนะครับพี่น้อง ที่ผ่านมาพี่น้องใส่ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกแล้วบ่ค่อยเป็นดอกเป็นผลนี่ ก็เนื่องจากว่าพี่น้องใส่ตั้งแต่ตัวเก่า เคยขี้งัวก็ขี้งัวอย่างเก่า ขี้เป็ดก็ขี้เป็ดอย่างเก่า ตลอดอายุของพืชนะครับพี่น้อง มันจะต้องมีช่วงใส่เด้นะครับ ช่วงต่อมานะครับ ช่วงที่พืชกำลังแตกใบอ่อนนะครับพี่น้อง พืชกำลังแตกใบอ่อนนี่ก็ <coughs> นะครับ เฮาก็บ่ควรจะหนักปุ๋ยไนโตรเจนหลาย หรือปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกที่มีไนโตรเจนสูงๆ หลาย เพื่อว่าให้ใบอ่อนนั่นแก่ แล้วก็ต่อไปก็จะพัฒนาเป็นตาดอกนะครับพี่น้อง ไอ้ยอดที่แตกขึ้นมาใหม่ก็จะเป็นตาดอกนะครับ ส่วนนี้เฮาก็สิเบาๆ มือลงไป อาจจะเสริมด้วยปุ๋ยตัวอื่นนำนะครับพี่น้อง คือเขาบอกไปละ เคมีอินทรีย์นะครับพี่น้อง ดีที่สุดนะครับ เพราะว่าปุ๋ยเคมีก็มีธาตุอาหารพืชสูงอยู่แล้วนะครับ ส่วนปุ๋ยอินทรีย์ก็ซ่อยปรับปรุงสภาพดิน ส่งเสริมการนำปุ๋ยเคมีไปใช้นะครับพี่น้องนะครับ จะร่วมกันดีที่สุด แต่ก็บ่แม่นว่าจะต้องใส่ปุ๋ยเคมีเป็นหลักซะเลย เฮาอาจจะผสมเพียงนิดๆ หน่อยๆ เพื่อเสริมธาตุอาหารก็ได้ เช่น พี่น้องมีปุ๋ยหมักอยู่ห้ากระสอบนะครับ นั่นแหละ สิใส่ผลหมากรากไม้ปีนี้แหละ สิใส่หมากเงาะ ใส่หมากม่วงปีนี้แหละ เฮาก็ควรจะเสริมปุ๋ยเคมีประมาณสัก 5 โล 10 โลนะครับ ผสมเข้าไปในปุ๋ยหมัก 4-5 กระสอบนั่นนะครับ อาจจะเป็นสูตร 15 15 15 ก็ได้ หาสูตรใดบ่พ้อ คิดสูตรใดบ่พ้อ 15 15 ไว้ก่อน <laughs> นะครับ ผสมเข้าไปแล้วก็ใส่นะครับ ก็จะเฮ็ดให้พืชได้รับธาตุอาหารตัวกลาง เช่น ฟอสฟอรัสกับโพแทสเซียม ก็จะเฮ็ดให้ออกดอกออกผลดีขึ้นนะครับ แล้วพี่น้องก็อาจจะถามว่าแล้วช่วงใดล่ะเหมาะที่จะใส่ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกได้เต็มที่อาจารย์ ช่วงที่เหมาะที่สุดก็คือช่วงที่หลังจากเก็บผลผลิตไปแล้วนะครับพี่น้อง ช่วงนี้ต้นไม้ต้องการที่จะพักฟื้นได้ป่ะเนี่ย สร้างเนื้อสร้างตัวใหม่ว่าเถาะ หลังจากเขาเอาหมากเอาผลไปแล้วนะครับ ช่วงนี้พี่น้องมีปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกก็ใส่ได้เต็มที่เลยนะครับ จะมีธาตุหยังก็แล้วแต่ละ ขอให้เป็นปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกนะครับ เพื่อสร้างความอุดมสมบูรณ์ของต้นนะครับ เพราะว่าช่วงที่เป็นหมากเป็นผลนั่นธาตุอาหารไปหลาย คันแม่นคนก็ลูกหลายว่าเถาะ ควรจะฟื้นฟูบำรุงร่างกายใหม่นะครับ ช่วงหลังจากเก็บหมากเก็บผลเนี่ยพี่น้องใส่ปุ๋ยเต็มที่เพื่อความอุดมสมบูรณ์นะครับ โดยเฉพาะปุ๋ยหมักปุ๋ยคอก จะได้เป็นการปรับปรุงดินไปในตัวนำ เมื่อต้นเขาอุดมสมบูรณ์เต็มที่ ถึงฤดูกาลต่อไปที่เขาจะออกหมากออกผลอีกนะครับ มันก็จะเป็นวัฏจักรวนลงสิละนะครับ อีก 1 เดือนหรือ 2 เดือนก่อนจะออกดอกเนี่ย เฮาก็จะเสริมด้วยปุ๋ยตัวหนึ่งเพื่อเร่งดอกเร่งตาดอก นั่นก็คือปุ๋ยที่มีธาตุฟอสฟอรัสกับโพแทสเซียมสูงๆ เนาะนะครับ ที่ผ่านมาส่วนใหญ่ชาวสวนเฮาจะคุ้นเคยกับการใส่ปุ๋ยแบบเดิมๆ นะครับ ใส่ปุ๋ยตามความเคยชินเนาะนะครับ เคยปุ๋ยคอกจั่งใดก็ปุ๋ยคอกจั่งซั้น ปุ๋ยหมักจั่งใดก็ปุ๋ยหมักจั่งซั้น หรือแม้แต่กระทั่งใส่ปุ๋ยเคมีนะครับพี่น้อง ก็ยังเคยใส่สูตรใดก็สูตรนั้นตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ 15 15 0 0 กับ 15 0 0 นั่น 15 15 กับ 15 อยู่หั่นนะครับ สูตรใดสูตรหนึ่งตลอดนะครับ จริงๆ แต่ละช่วงของต้นไม้นะครับ มันต้องการธาตุอาหารบ่คือกันนะครับ มันต้องการธาตุอาหารต่างกัน ช่วงนี้ต้องการตัวนี้หลาย ช่วงนี้ต้องการตัวนี้หลายนะครับ แต่เนื่องจากว่าปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกของเฮานะครับพี่น้อง เฮากำหนดสูตรบ่ได้นะครับ แต่เฮาสามารถปรุงแต่งได้ คือชาวทุ่งเคยปรุงแต่งให้พี่ให้น้องเบิ่งล่ะ ช่วงที่ต้นไม้ติดดอกหรือเริ่มแทงตาดอกเนี่ยนะครับ ชาวทุ่งก็จะเอามูลไก่เป็นหลักนะครับ มูลไก่นะครับ ขี้ไก่ ซึ่งมีธาตุฟอสฟอรัสประมาณ 3 ถึง 4 เปอร์เซ็นต์นี่นะครับพี่น้อง เป็นหลัก แล้วก็ผสมด้วยปูนโดโลไมต์ ซึ่งจะมีแคลเซียมนะครับพี่น้อง ซึ่งจะมีแคลเซียมนะครับพี่น้อง เฮ็ดให้พืชแข็งแรง ลดการหลุดร่วงของดอกนะครับ พร้อมกันนั้นก็ส่งเสริมการเกิดตาดอกให้ดีขึ้นนะ พี่น้องสังเกตว่าหมากเงาะต้นนี้นะครับ บ่เคยติดดอก บ่เคยมีดอกจักเทื่อ แต่ตกมาปีนี้นะครับ ออกดอกนะครับพี่น้องนะ ออกดอกให้เห็น ก็เนื่องจากว่ามีการปรับการใส่ปุ๋ยนะครับพี่น้อง บ่ได้หมายความว่าปุ๋ยหมัก ปุ๋ยคอก ปุ๋ยอินทรีย์เฮาจะบ่มีธาตุอาหารที่ส่งเสริมการเกิดตาดอกเลย มีคือกัน ขอเพียงพี่น้องว่าเลือกใช้วัสดุหรือวัตถุดิบที่ มีธาตุอาหารนั้นๆ นะครับพี่น้อง อย่างเช่น มูลไก่นี่มีฟอสฟอรัสสูงนะครับพี่น้อง มีไนโตรเจนสูงนะครับ มูลงัวอาจจะมีแต่ไนโตรเจนหลักๆ นะครับ ฟอสฟอรัส โพแทสเซียมอาจจะน้อยนะครับ ก็เลือกเบิ่งตามสูตรที่โบราณเพิ่นเว้าละ ขี้หมูบำรุงหัว ขี้วัวบำรุงใบ ขี้ไก่บำรุงผลนั่นแหละนะครับพี่น้องนะครับ ก็เป็นคำกล่าวที่บ่เกินจริงนะครับ เพียงแต่ว่าเฮาปรับใช้ให้เป็นเนาะพี่น้องเนาะนะครับ เอามาฝากพี่ฝากน้องนะครับ เพราะว่าหลายท่านก็ถามเข้ามาว่า ใส่แต่ปุ๋ยคอก ปุ๋ยคอกแล้วมันบ่ค่อยออกหมากออกผล มีแต่ใบกับใบ ปลูกกินหมากเด้ บ่ได้ปลูกกินใบ เพราะว่านะครับ สาเหตุก็มาจากตามที่ว่านี่เนาะนะครับ หนึ่ง ใส่ปุ๋ยคอกหลายเกินไป สอง ใส่ปุ๋ยคอกบ่ถืกช่วงของเขานะครับพี่น้อง บ่ถืกช่วงของเขานะครับ ก็บอกไปแล้วว่าช่วงใดเหมาะที่จะใส่ปุ๋ยคอกก็คือหลังเก็บเกี่ยว หลังจากเก็บหมากไปแล้ว แต่งกิ่งแต่งหยังเรียบร้อยแล้ว บำรุงปุ๋ยคอกบัดนี้ ตำเข้าไปให้เขาแตกกิ่งแตกง่าใหม่นะครับ ระยะใดที่บ่ควรใส่ก็ก่อนจะออกดอก 1 ถึง 2 เดือนนะครับพี่น้อง อันนี้ก็ ถ้ามีปุ๋ยเคมีก็ให้เสริมปุ๋ยเคมีเข้าไป ปุ๋ยคอกที่เคยใส่หนักมือก็เบาๆ ลงแน่จังซี้นะครับพี่น้องนะครับ มันจะเป็นช่วงของเขาอยู่เนาะนะครับ บ่แม่นว่าจะปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักอย่างเดียวเด้นะครับพี่น้อง <coughs> นะครับ เอามาฝากกันสำหรับการดูแลไม้ผลนะครับ ส่วนใหญ่เราปลูกมาแล้วคือบ่ค่อยเป็นหมากว่าซั่นนะครับพี่น้อง ก็เอามาฝากพี่ฝากน้องเนาะนะครับ เอาคลิปนี้ของพ่อพี่พ่อน้องเพียงแค่นี้นะครับ คลิปหน้ามีหยังดีๆ พ้อกันใหม่ เอาพี่น้องเขาถามมาก็เลยเอามาฝากกันเนาะพี่น้องเนาะ เกี่ยวกับหลักการใส่ปุ๋ยหมัก ปุ๋ยอินทรีย์ ปุ๋ยหมัก ปุ๋ยคอก เฮ็ดจั่งใดมันจั่งจะบ่เป็นปัญหาคือจั่งที่ว่ามา ใส่เข้าไปแล้วมันมีแต่ใบกับใบ ดอกดีมีอยู่ดีๆ ก็ลดไปหล่นไปนะครับ เพราะว่าถ้าพี่น้องไปใส่ช่วงที่เขาติดดอกแล้วนะครับพี่น้อง ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกไนโตรเจนสูงอยู่แล้ว มันจะไปกระตุ้นให้เกิดใบใหม่นะครับพี่น้อง ดอกนั้นมันจะบ่หัวซาได้ ซิดถิ่มเลยดอก ว่ามันให้เขาแตกใบตัวนี้เลย ซิดหมากซิดดอกถิ่มแตกใบอ่อนมานะครับ ซึ่งหลายท่านจะมักจะพบปัญหาแบบนี้เนาะนะครับ คลิปนี้เท่านี้พี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับผม